ไม่สมเป็นนางเอกระดับตัวท็อป เปิด ห้า นางเอก ถูกยกเป็นขวัญใจคนไทย แม้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้าน แต่ใช้ชีวิตติดดิน ไม่ติดหรูอันดับที่หนึ่ง ญาญ่า อุรัสยา ทำไอจีสะเทือนเป็นอย่างมาก เมื่อสาวญาญ่าได้ออกมาอัพรูปทีไร ของชิ้นนั้นเป็นต้องขึ้นราคากันหนักมากในทันที เป็นนางเอกสาวที่ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ดูน่ารักสดใสไปซะหมด ใช้ชีวิตติดดิน นั่งปิ้งข้าวเกรียบกับเตาถ่าน สอนวินมอเตอร์ไซค์ และโมเมนต์น่ารักอีกหลายอย่าง จนถูกยกให้เป็นนางเอกติดดินนิสัยดีอันดับที่สอง ชมพู่อารยา คุณแม่ไฮแฟชั่นที่ใครๆต่างก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ชมนั้นแฟชั่นเรื่องการแต่งตัวต้องทันสมัยและปังอยู่เสมอ แถมยังมีตำแหน่งเป็นสะใภ้หมื่นล้าน แต่เห็นสวยๆรวยๆแบบนี้ การใช้ชีวิตนั้นกลับอยู่แบบเรียบง่าย ใส่ชุดหรูเดินซื้อของริมถนน รวมถึงการเลี้ยงเด็กๆอย่างสายฟ้าพายุ ก็แบบเรียบง่ายตามไปด้วย เป็นคุณแม่ดาราที่น่ายกย่องมากเลยจริงๆ อันดับที่สาม เบลล่า ราณี นางเอกสาวที่หลายๆคนมักจะเรียกเธอว่าแม่นายติดดิน เพราะไม่ว่าสาวเบลล่านั้นจะไปที่ไหน เธอมักจะแวะซื้อของริมข้างทางอยู่บ่อยๆ รวมไปถึงเคยนั่งกินบะหมี่ริมข้างทางมาแล้ว ภาพนั้นก็เรียกได้ว่าแฟนคลับหลายคนประทับใจเธอกันเป็นอย่างมาก เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวอยู่ในกวนนางเอกเศรษฐินี แต่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ยุ่งยากเอาใจแฟนๆไปเลย อันดับที่สี่ ขวัญอุสามณี ต่อกันที่นางเอกสาวสายฝอที่ไม่ว่าลุคเธอนั้นจะแซ่บเกินต้านแค่ไหน แต่การใช้ชีวิตรวมถึงอาหารการกินของเธอนั้น ก็เรียกได้ว่าเรียบง่ายเป็นอย่างมาก มักจะเห็นภาพของเธอในการกินข้าวริมถนนอยู่บ่อยๆ จกข้าวเหนียวร้านริมทาง ทำเอาหลายคนนั้นบอกกันเลยว่านางเอกสวยขนาดนี้ แต่ใช้ชีวิตติดดินได้ยังไง กินอะไรง่ายๆทุกอย่าง แถมเธอนั้นชอบนั่งรถบัสไปทำงานมากกว่าการเรียกรถแท็กซี่ อันดับที่ห้า มินพิชยา เธอนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าวงการบันเทิงเพื่อหาเงิน ก็เรียกได้ว่ารวยอยู่แล้ว ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราไฮโซเลยก็ว่าได้ เพราะครอบครัวสาวมินนั้นเป็นนักธุรกิจแถวหน้าของจังหวัดขอนแก่น มีธุรกิจมากมายในมือ มูลค่าระดับร้อยล้านเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านจัดสรร ห้างขายวัสดุก่อสร้าง เอส ซี จี Home แต่เห็นแบบนี้สาวมินก็ชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ปลูกผักออร์แกนิก ทำสวน รวมไปถึงช่วงนี้เรามักจะได้เห็นสาวมินออกมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าริมถนน ถือได้ว่าเป็นดาราไฮโซที่น่าประทับใจมากเลยจริงๆ